อ้าวกับแซมไซคุกนะกับสซมไซแน่แซมไซมันให้กูตี่ทรงพื้นเตาอเตาะตาในทางที่ตะเลกซี่นะที่มักมามักมาร่วงมกในไปเกียร์ไปด้วนในกลางด่วนในกวยคุยามีเงี้ย ในกุ่กับวมื้อในจะไปด้วยไหนกันเนี่ยแนันล้วนไหนกันตู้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 สู้ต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 ู้ปด้ตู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 ้ กลองตากลองตากลตากตากนี่น้ำวัวตางนี่นะแม่ไม่เจมว้อยน้หัอ้จา้อย้อยตาตาตา่ห้อยาหน่ยราแน่ด้วยนะครับแ่ไล่ไล่ไลไลดบลไลดักอกาดักอกาห้อยห้อยวเดี๋ยวห้อยกามุดมันแน่ อฮ้น่า้ยน่าน่าน่าน่กล่าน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 าน่าน่า่าน่านนน่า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 นน่าน่าน่าน่น่าน่าน่าน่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 าน่าน่นน่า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 น่่น่า่น่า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 น่น่าน่าน่าน่น่ អានេះអានេះចារចៅចារចុងចុងចារចារចុងណែបាក់ភឿនណាស់អូចៅចុងបាក់ភឿនចារចុងទៅបោះជេកបោះរើនេះចូលយកដំណាំលោកចូលកោរួមน้ําរងน้ําលឿងថៃប៉ៃណែน้ําរងចារចារចុងអានេះចុងបន្តទៀតនេះថៃណាស់បន្តទៀតអានេះជឿអត់មិនដឹងជឿទៀតទៅហៅប៉ាក់សិនអើ แน่นงวตอน้ตองปลาตองปลาอ้องปลาปลาลกอีาลังตองปลาตองเป็ดวิจัยตองเป็ดเนาะเป็ด้ปลวเนี่ยปลาแม่ปลาเกอจะเอยปลา่่อ๋อแม่ตองปลาตองปลาเบียเปลาปลา้องตองปลามาเยอะแสดงอะด้วยอ

សត yeah ្វបងគីបងគីអង្គតេបងគីព្រះរាជណាគរណាយបាយផ្លាត់ផ្លាត់ឲ្យសម្ដែងសម្រាប់ណែថោសត្វផ្លុកតោះអង្គតោះទេផ្លុកណែសត្វកោនកោតាមន្តវិស្ដានណែបងបងឌួនបង

ว้าวว้าว้น้ว่าอะว่าว้าวแน่จร่ะวราวยาตอตอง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 ให้ตอจตองให้ใ้แฟนไปเวลาะร้ต้องไปก็ต้อให้ไป

กเรำแนะกะจำใจกุณาอัสุกะเล็กเสีเ